ครับผมก็คอนเซปต์ของการ modify ของ ต้องเรียกว่ารถ minivan เนาะ mini truck แบบนี้ก็คือว่าเราต้องการให้ราคาในการ modify ถูก ในระดับที่เกษตรกรสามารถจับต้องได้ ก็เลยเป็นเซตอุปกรณ์ที่ว่าเป็น ชุดเล็ก ซึ่งเพียงพอในการขับ โจทย์ของรอบนี้ก็คือการขนนมนะครับ ซึ่งจะวิ่งอยู่ในระยะทางประมาณ ไปกลับไม่เกิน 30 กิโลเมตร ตอนนี้รถคันนี้ มีระยะวิ่งได้ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อการหนึ่งชาร์จ ฉะนั้นหมายความว่าเกษตรกรไปส่งนมเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาที่บ้านสามารถเสียบชาร์จไว้ได้เลย เสียบชาร์จกลางวันถ้าเกิดว่าที่บ้านมีระบบโซลาร์เซลล์ ช่วย ระบบไฟของบ้านด้วยมันก็หมายความว่ารถคันนี้ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เลย โดยที่ไม่เปลืองพลังงานการไฟฟ้านะครับ ก็ การ modify ก็จะเป็นลักษณะ ยังคงไว้ซึ่งระบบขับเคลื่อนเดิมของรถน้ำมันนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของการจดทะเบียน เราจะไม่ได้ไปแก้ไขใน การขับ โดยปกตินะครับ ก็สามารถใช้ได้ของระบบก็คือเป็นระบบ ไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าถ้าแบตหมดจะสตาร์ทเครื่องขับเป็นน้ำมันขับไปก็ได้นะครับ แต่หลักๆ แล้วก็อยากให้ใช้ไฟฟ้าก็เป็นการประหยัดพลังงาน ครับผมก็ประมาณนี้ครับ